ก่อนที่จะไปชมคำตอบของเขานะคะ
ค่ะ
มาชมภาพบรรยากาศตอนช่วงเช้าก่อนเลยค่ะนายประสานมาลีนนท์พร้อมด้วยผู้บริหารผู้จัดแล้วก็เหล่าดารานักแสดงนะคะก็ได้เริ่มพิธีด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลพระพรหมแล้วก็ศาลพระภูมิของช่อง3ของเรานี่แหละค่ะก่อนจะร่วมพิธีครอบครูประจำปีนะคะซึ่งมีอาจารย์เผด็จพัฒน์พระประสงค์นักวิชาการละครและดนตรีชำนาญพิเศษจากกรมศิลปากรเป็นประธานผู้ประกอบพิธีไหว้ครูและครอบครู
ค่ะ
ก็มีคุณ
ประวิตรมาลีนนท์
ประวิตรมาลีนนท์นะคะ
คุณสมรักณรงค์วิชัยนะคะแล้วก็มีผู้จัดมีดาราผู้ประกาศนะคะที่เรียกว่าครอบครัวตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะคะเจมส์จิรายุก็มาด้วยนะคะนี่แหละค่ะบอยแล้วก็มากกี้ก็มาเหมือนกันนะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยซักถามพูดคุยกันนะคะว่าทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เป็นยังไงดูหน้าบอยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ว่ายังเกลียนกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ยังเป็นคู่จิ้นคู่เกรียนเหมือนเดิมหรือเปล่า
ค่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันนะคะ